แม่ดูถึงตรงนี้ต้องถามพี่ต้อยเลยครับ
ครับ
ถ้าหากเราทุ่มเทอะไรไปสักอย่างแล้วคิดว่ามันผ่านไปแล้วครึ่งทางตื่นเช้ากลับมาดูโอ้โหมันหายไปหมดเลยเป็นพี่ต้อยท้อไหมฮะ มาก
ก็มีบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเมื่อก่อนที่ผมเวลาอัดเสียง
ฮะ
ในห้องอัดเสียงด้วยเพลงเนี่ย
ครับ
บางทีเพลงมันยาก10 ครั้ง20 ครั้งยังไม่โอเคเลย
ครับ
บางทีมัน ก็เหี่ยวลงไปเหมือนกัน
และอันนั้นทำงานในห้องปรับอากาศเย็นๆ
ครับ ครับ
แต่อันนี้ทำงานกลางแจ้งร้อนก็ร้อนมือก็เจ็บคิดถึงครอบครัวก็คิด
ครับ
ผมว่าคุณบุรินทร์ก็ท้อ
ก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าเชื่อผมอย่างหนึ่งคนเราพอตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วมีความกล้าเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องพยายามไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้
งั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่าคุณบุรินทร์จะฮึดสู้ด้วยวิธีไหนและสุดท้ายเขาจะปลูกป่าชายเลนได้หรือเปล่าด้วยวิธีการใดช่วงหน้ากลับมาครับ
สนับสนุนโดย โซดาสิงห์
เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำเราคนหัวใจสิง ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดี
ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับปรากฏการณ์ความกล้าของเหล่าซูเปอร์ไอดอลของเมืองไทยในรายการต้องกล้าครับ
คุณดูครับ
ครับ
ถ้าคุณดูเป็นคุณบุรินทร์
ครับ
คุณจะแก้ไขปัญหาน้ำมันซัดเข้ามาทำให้ต้นไม้ล้มได้ยังไง
เท่าที่เคยมีประสบการณ์เคยทำรายการเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนครับต้องมีอะไรสักอย่างกำบังคลื่นลมให้กับต้นไม้จนกว่าต้นไม้มันจะโตที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองจึงจะหลุดออกจากกำบังได้ครับ
ครับ นั่นเป็นความคิดของคุณดู
ใช่ครับ
แต่คุณบุรินทร์ล่ะครับเขาจะคิดอย่างนี้หรือเปล่า ไปติดตามชมกันครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 12 นะครับ ก็ หวังว่าผมจะได้ ความรู้จากพี่เจ้าหน้าที่เขา แล้วก็หวังว่าเขาจะยังอยู่ในออฟฟิศกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ขอบคุณนะครับพี่ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ครับ ผมมีเรื่องขอปรึกษาครับ เมื่อวานผมมาปลูกป่าชายเลนแล้ว วันนี้มันหายไปหมดเลยพี่ การไปปลูกป่าชายเลนครั้งแรกเนี่ยผมนึกเลยว่า โอเค เราไปปัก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 ขุดหลุม ปักใส่ต้นไม้ลงไปเสร็จจบทุกๆอย่างน้ำมันคงไม่ขึ้นมาซัดได้
เมื่อเราปลูกต้นไม้แล้วนี่ จะต้องมีไม้หลักเพื่อ
อ๋อ โอเคพี่
ป้องกันไม่ให้โดนคลื่น
ฮะ
นั่นข้อแรกข้อที่สอง เมื่อเราปลูกต้นไม้เสร็จ ในบริเวณ ใกล้ๆกับแนวต้นไม้ที่เราปลูกก็จะต้องมีการปัก แนวไม้ไผ่นะครับ ลดความรุนแรงของคลื่นที่จะมาปะทะลูกไม้
แต่สิ่งที่ ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันท้ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เราต้องรอไม้ไผ่เพราะว่าต้องสั่งมาจากราชบุรี
ไม้ไผ่นะครับตอนนี้มัน ที่ชาวบ้านสั่งอยู่มีอยู่ที่ ราชบุรี ประมาณ 2-3 วันนะ
ก็ตอนนั้นที่ฟังนี่ก็อึ้งเลยเพราะว่าโอ้โห นึกว่า วันที่2ของการที่ไปอยู่ที่ชุมพรเนี่ยเราจะน่าจะปักได้เสร็จ หรือว่าอย่างมากก็อยู่ได้ถึงอีก3 เป็น 3 วัน แต่ปรากฏว่าเนี่ยมันต้องยืดระยะเวลาไปอย่างน้อยอีก2 วันแล้วก็ต้องมาปักด้วยกันอีก ก็ในระหว่างที่รอไม้ไผ่ที่จะมาสร้างกำแพงจากราชบุรีเนี่ยก็ ลุงโนแกก็ หากิจกรรมให้ผมทำก็คือไปใช้ชีวิตแบบชาวทะเล ผมตอนแรกที่ลุงเขาบอกผมนึกว่ารูมันจะแบบ
พอเดี๋ยวตัวได้แล้วครับพอหมดตัวแล้วปะเนี่ย
ประมาณเท่านี้แต่เมื่อกี้ลองที่เอาเท้าไปลองสัมผัสดูเนี่ย ผมเหยียบลงไปเนี่ยขาผมจมถึง เลยหัวเข่ามารูมันใหญ่ประมาณอย่างนี้เลยฮะ
ได้มันไป
ไปลูก โอ้โห บิ๊กเบิร์ก เป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ครับถ้าไม่มาใช้ชีวิตอยู่กับชาวประมง เกิดมา30 กว่าปีครับ ได้มาทำอะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ สนุกแล้วก็ รสชาติที่ไม่เหมือนใคร
จับเลย จับจะจับสองมือจับตัวเดียว
รู้จักบุรินทร์มาก็บุรินทร์คนรักธรรมชาติฮะชอบ อย่างคุณพ่อคุณแม่เขาก็ชอบเลี้ยงปลา อยู่ในบ้านที่บ้านเขาก็มีตู้ปลาเยอะมากอาจจะพลิกกลับมาอยู่ได้ก็ได้โดยที่ตัวเองชอบรักธรรมชาติอยู่แล้ว อาจจะเป็นไปได้ฮะ
ล่วงไปเลย โหนี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่กล้าม อันนี้เป็นปูดำ ปูดำครับตัวใหญ่เลย นี่กล้ามใหญ่มาก ครับ ตอนที่ไปเริ่มทำกิจกรรมของชาวประมงนะครับก็รู้สึกว่า มันเริ่มมีความสนุกเกิดขึ้นมาแล้วมันใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติเราเลยเข้าใจวิถีชีวิตว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาอยู่กันอย่างพอเพียงมันทำให้เวลาที่เราอยู่ที่ชุมพรเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากขึ้นเพราะว่า หนึ่งคือกิจกรรมที่เราไปทำเนี่ยมันให้ความสนุกกับเราเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบธรรมชาติ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าป่าชายเลนไปถึงแล้วมันจะสนุกขนาดนี้ลืมเวลาที่เราเครียดไปหรือว่าเราคำนึงถึงว่าไม้ไผ่มันจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็ จากความลำบากเนี่ยมันกลายเป็นความสุขแล้วก็ความสงบจริงๆเพราะว่าหนึ่งคือมือถือเราก็ไม่ต้องใช้ เราไม่ต้องติดต่องานใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างเดียว
ผมว่าคุณบุรินทร์เขาเริ่มสนุกแล้วล่ะ
ครับ
ลืมชีวิตแบบที่เคยเป็นแล้วก็ลืมความท้อแท้ไปเลย
แสดงว่าแกเป็นคนรักธรรมชาติจริงๆนะครับถึงใช้ชีวิตแบบชาวเลอย่างมีความสุขมาก
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูความยากลำบากในการปลูกป่าชายเลนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
ต้องกล้าทำเราคนหัวใจสิง เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำเราคนหัวใจสิง
กลับมาดูภารกิจความกล้าของคุณบุรินทร์กันต่อนะครับ
ครับ
ระหว่างที่รอไม้ไผ่จากจังหวัดราชบุรี2 วัน
2 วันต้องรอ
ครับคุณบุรินทร์ก็ได้ใช้ชีวิตแบบชาวเลสนุกมากนะครับแล้วก็ไปสนิทสนมกับชาวบ้านเยอะแยะเลยนะครับทำให้ได้รับสิ่งหนึ่งเป็นน้ำใจตอบแทน
ครับ
นั่นก็คือความร่วมมือแล้วก็ความช่วยเหลือจากทั้งลุงโนและก็ชาวบ้านด้วย
นั่นคือ ครับ แน่นอนครับส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นเพราะความสนิทสนมเนื่องจากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลายวันแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่กว่าก็คือความตั้งใจของคุณบุรินทร์ที่ไปปลูกต้นไม้คนเดียวในวันแรกนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเห็นความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่และอยากจะช่วยเหลือครับ
นี่แหละครับเป็นหัวใจของความกล้า คนเรานะครับพอมีคนเริ่มก็จะมีคนตาม ไปติดตามดูกันต่อนะครับว่าคนที่คล้อยตามความกล้าของคุณบุรินทร์นั้นจะมีเพิ่มมาสักกี่คนครับ
ต้องสู้ครับ รอมา 2-3 วันได้ครับกว่าจะได้ ไม้ไผ่เหล่านี้ครับ วันนี้แหละครับ ถ้าได้พี่ๆชาวประมงแถวนี้เขาช่วยเหลืออีกก็ คิดว่าวันนี้เราน่าจะเสร็จกันทุกๆอย่าง เดี๋ยวเราจะปักกันยังไงเนี่ยลุง
ปักเอาไม้ไผ่ในปักให้ข้าวแนว
ครับ
เนี่ยข้าวแนวที่เราปลูกป่านี่นะ
ครับผมคือทำเป็นทางเดียวกันหมด
นั่น ทำทางเดียวกันหมดเลย
ระยะห่างกันประมาณไหนลุงครับ
ประมาณคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งอ๋อนิดเดียวนิดเดียว
เอาไว้ นิดเดียวนิดเดียว
คืบเดียวนะก็คือต่อกันเป็นเหมือนกำแพงเลย
ใช่ใช่
นอกจากเลนที่มันเดินยากเนี่ย มันก็จม มันคือน้ำที่กำลังจะขึ้นมาเพราะว่าถ้าน้ำขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันทำให้เราปักไม่ได้
จากแนวให้แล้วนี่นะ ไม่
แล้วก็อาจจะต้องเสียเวลาเข้าไปอีก
ลงน้ำ ไม่ลงน้ำมันก็ได้
สักพักหนึ่งนะครับ โอ้ยขึ้นไม่ได้ วันนี้ สงสัยยังไม่ทันแล้วฮะต้องไปตามคนมาเพิ่มจริงๆเนี่ยพอมาเริ่มปักเนี่ยผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ หนักที่สุด เพราะว่า หนักอย่างแรกคือยกไม้มานะไม้ก็หนักกอไม้หนักมากๆเลยหนักกว่าที่คิดเยอะๆเพราะว่าตอนแรกนึกว่าไม้ไผ่จะไม่หนัก ปรากฏพอยกมาในกอใหญ่ๆเนี่ยมันก็ น้ำหนักมันก็หนักมากๆพอสมควรเลยตอนนี้ปวดด้านขวาผมนี่ปวดยกแขนไม่ค่อยไหว ขาก็ จริงๆแล้วเราไม่เข้าใจถึงว่าทำไม เราไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่าไม่ใส่รองเท้าเลย ตอนแรกใส่รองเท้าบูทฮะใส่รองเท้าบูททำให้เดินยากขึ้นอีกหลายเท่าเพราะว่าต้องใช้แรงขาในการที่จะดึงรองเท้าบูทออกมาพอถอดรองเท้าบูทออกไปเนี่ยการเดินก็ง่ายขึ้นแต่ความเสี่ยงของการโดน เปลือกหอยหรือว่าตอไม้ที่จะแทงเนี่ยนี่ก็โดนเปลือกหอยไปนิดนึงครับแต่สุดท้ายเนี่ยทุกๆอย่างอุปสรรคทุกๆอย่างเนี่ย เราก็สามารถข้ามมันให้มันผ่านไปได้เพราะว่า